สมัครบริการหักบัญชีอัตโนมัติกับบัตร K Express Cash วันนี้รับฟรี Teddy House Sport Bag
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการของเราค่ะ ตอนนี้มีข่าวสารดีๆมาฝากนะคะสำหรับคนที่อยากจะมีอิสรภาพทางการเงินได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ กับเงินฝากซุปเปอร์ทวีทรัพย์ค่ะ เงินฝากซุปเปอร์ทวีทรัพย์จากธนาคารกสิกรไทย ตอนนี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากจะออมแบบทุกๆเดือนค่ะ โดยตอนนี้ดอกเบี้ยแรงสูงสุดถึง สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะคะ ถ้าเราออมเท่าๆกันทุกเดือน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเดือนละ ห้าร้อย บาทติดต่อกัน ยี่สิบสี่ เดือน ดอกเบี้ยไม่ต้องเสียภาษีอีกด้วยค่ะ และถ้าเกิดใครสนใจนะคะ การฝากแบบดอกเบี้ยสูงแบบนี้ค่ะ ต้องเป็นฝากซุปเปอร์ทวีทรัพย์ได้ที่ธนาคารกสิกรไทย ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เลยค่ะ
รีบๆหน่อยนะคะ
อืม รีบเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นคอหนังนะคะโอ้ช่วงนี้นี่ข่าวสารเกี่ยวกับหนังเนี่ยเยอะมากๆแล้วหนังที่น่าสนใจเนี่ยเยอะมากอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่น่าสนใจทั้งชื่อ
ค่ะ ใช่หนังดีน่าดู ค่ะ อ่ะ
ทั้งบทนั่นก็คือ The Lobster
หุยหิวเลยพี่คี
เอ๊ะ
ชื่อ
เป็นอาหารหรืออะไร
ชื่อภาษาอังกฤษไม่เท่าไหร่
ทำไมต้องเป็น lobster
ชื่อชื่อภาษาไทยโสดเหงาเป็น
ค่ะ
lobster
เออ
ทำไมต้องเป็น lobster
เออทำไมต้องเป็น
เออ
ไม่เข้าใจ
lobster เดี๋ยวก่อนที่จะไปฟังเส้นเรื่องกันนะคะเรามาดูกันค่ะว่าเขามีรางวัลติดตัวมานะคะจากเทศกาลเมืองคานส์
ค่ะ ว้าว
Jury Prize ซึ่งรางวัลนี้เนี่ยเป็นรางวัลคือรางวัลขวัญใจกรรมการคนไทยเคยได้นะคะคุณเจ้ยอภิชาติพงศ์เคยได้มาแล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะโดยเส้นเรื่องนะคะน่าสนใจมากตรงที่ว่าคนโสดเนี่ยถ้ายังโสดอยู่
ค่ะ
จะถูกจับไปอยู่ในสถานที่หนึ่งก็คือโรงแรมอยู่แห่งหนึ่งนะคะแล้วก็ตอนเข้าไปเนี่ยเขาจะต้องหาคู่ให้ได้
อ่าฮะ ค่ะ
ภายใน สี่สิบห้า วันแต่ก่อนที่จะหาคู่ให้ได้เนี่ยถ้าเขาบอกถ้าเกิดคุณหาคู่ไม่ได้เนี่ย
ครับ
คุณต้องตกลงมาก่อนว่าถ้าหาคู่ไม่ได้ภายใน สี่สิบห้า วันจะเป็นสัตว์ชนิดอะไร
อ้าว
อ๋อ แล้วก็เลยเป็นเส้นเรื่องว่าทำไมถึงเป็น The Lobster เพราะเขาเลือกว่าเป็น
ถูกต้อง
อ๋อ
Lobster
ถูกต้องคือเอ่อพระเอกคือโครินฟาเรลอ่า
อ๋อละ เออฮะ แล้วถ้าเป็นมิคีมิคีจะเลือกเป็นอะไรอ่ะ
เป็นนกไหมคะบินหนีไปที่อื่นเลยค่ะ
นก อ่าพี่หญิงอ่ะพี่หญิงอ่ะ
เป็นพี่เหรอคะพี่ไม่ค่อยอยากเป็นอะไรนอกจากตัวเองค่ะ
เออ
นี่ ยืนหยัดชัดเจนนะคะพระเอกของเราโคลินฟาเรลงวดนี้ปกติเห็นเท่ๆ bad boy ฮะงวดนี้เป็นเนิร์ด
ค่ะ เออโนโนต
แล้วก็เลือกที่จะเป็น lobster ด้วยนะคะแต่ปรากฏว่าภายใน
ค่ะ
สี่สิบห้า วันนี้เขาหาคู่ไม่ได้สักทีสุดท้ายหนีออกมาหนีออกมาแล้วก็มาเจอผู้หญิงคนหนึ่งคือแรเชลไวท์อยู่ในป่าแล้วก็เกิดตกหลุมรักกันขึ้น
อือฮึ ค่ะ อ่าฮะ ว้าว
จะบอกว่าโคลิน
ก็
อืม
นี่ต้องคิดเหมือนหญิงแน่เลยคืออยากเป็นตัวเองอ่ะก็เลยพอหนีออก
มีคู่
อืม
ไปปั๊บไปเจอกบฏไงหนีเป็นกบฏ
ใครอยากเป็น lobster ค่ะเดี๋ยวถูกกิน
ขอเป็นนางเอกแทนได้ไหมคะ
อร่อยเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาได้รางวัลไปเรียบร้อยแล
น่าสนใจข้นาดนี้เดี๋ยวเราไปชมภาพยนตร์ตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ
ว ค่ะ
Have you ever been on your own before?
No, never.
Your last relationship lasted how many years?
Twelve.
It's no coincidence that the targets are shaped like single people and not couples.
Did you catch rabbits? Five, four, three, two.
Have you thought of what animal you'd like to be if you end up alone?
Yes, a lobster.
A lobster is an excellent choice.
น่าดูมากๆนะ
ดนตรีดีดีอ่ะ
Lobster
โอ้
จริงๆชอบตรงที่กลิ่นอายคล้ายๆกับเวส แอนเดอร์
อ่า
ค่ะ
สันพอสมควร
คล้ายมากนะคะแต่ใน trailer เนี่ยก็ไม่ได้บอกอะไรว่าทำไมเขาถึงเลือกเป็น Lobster สิบเก้า พฤศจิกายนนี้เดี๋ยวไปหาคำตอบกันได้เลยค่ะ
ค่ะ
มาถึงอีกข่าวหนึ่งนะคะนี้ข่าวอาจจะดูรุนแรงมาก มีการฟ้องเกิดขึ้นค่ะกับสามีฮัลลี่เบอรี่ใช่ไหม
แรงจริง
อ่าฮะ
คะเกิดอะไรขึ้นคะ
คือจริงๆแล้วนะคะก็คือตัวฮัลลี่เบอรี่เองนะคะกับสามีค่ะที่ชื่อว่าโอลิเวอร์มาร์ติเนสเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มาพร้อมกับลูกน้อยที่ท่าอากาศยานที่ลอสแองเจลิสค่ะปรากฏว่าก็มีคนมารอรับนะคะก็คือพวกนักข่าวเนี่ยแหละมา
ค่ะ
ค่ะ
อ้าว
รอกันเต็มเลย
อยากจะเห็นดารา
อยากเห็นดาราอยากทำถ่ายรูป
ค่ะ
ก็ซุปเปอร์สตาร์เนาะอืม
เป็นข่าวอะไรอย่างนี้ใช่แล้วทีนี้เนี่ยนะคะพอเดินออกมาปั๊บเนี่ยปรากฏว่ามาเจอกับ ทางตัวมาร์ติเนสเองเขาถือเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นที่นั่งเด็กอะค่ะ
ค่ะ
คาซีดคาซีด
ชาชาซีดใช่ไหมคะมาถึงปั๊บเนี่ยไปชนกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเข้าใจว่าเป็นนักข่าว
เอ้า อ๋อ
แต่จริงๆแล้วผู้ชายคนนั้นก็คือเจ้าหน้าที่ของท่าอากาศยานลอสแองเจลิสค่ะแล้วปรากฏว่าชนปานปั๊บเนี่ยนะคะล้มหงายหลังไปเลยไป
ค่ะ
อ๋อ
ชนกับรถเข็นอีกคันหนึ่งนะคะ
อุ้ยตายแล้ว
ล้มแรงด้วยแล้วฮัลลี่เบอรี่เองค่ะเขาก็หันไปดูนะว่าอ่ะพอล้มแล้วคือยังไงปรากฏ
นี่
อุ้ยเป็นคนผิวสี
ว่าก็ไม่ใส่ใช่เป็นคนผิวสีด้วยปรากฏว่าก็ไม่ได้ใส่ใจก็เดินไปเลยอย่างนั้น
ค่ะ
อ้าว
เอ้า
ทีนี้เนี่ยเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นนะคะมาตั้งแต่เดือนมกราคม
ค่ะ
อุ้ยต้นปี
แล้ว แล้วใช่มันนานมากแล้วนะเขาน่ะนะคะไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนะคะลอสแอนเจลิสด้วยแต่ไม่ได้รับแจ้ง
ค่ะ ค่ะ
อื
อ้าว
เขาไม่รับแจ้ง
ม
จนกระทั่งตัดสินใจมาฟ้องแพ่งนะคะต่อ
เรียกร้องค่าเสียหาย
อุ้ยตายแล้วเท่าไหร่คะ
เรียกร้องค่าเสียหายห้าล้าน
โอ้ตายห้าล้านอะไรห้าล้าน
ดอลลาร์
ใช่ห้าล้านดอล้ลาร์
โอ
เออเราไปแกล้ง
ตีเป็นเงินไทยตีเป็นเงินไทยก็ตีว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้าน
<laughs> ให้ใครชนดีไหมคะ
เออแต่มันก็ไม่ถูก
บาทค่ะคุณผู้ชม
โอ้เยอะมาก
นะเขาไปยืนรอรับด้วยแบบความปรารถนาดีไม่ได้อยากจะเข้าไปยุ่งแต่ใช่
คือ แล้วเนี่ยที่สำคัญคือเขามีหลักฐานใช่ไหมทั้งรูปทั้งวิดีโอ
ค่ะ
คลิปวิดีโอปาปารัสซี่ถ่ายไว้เพียบค่ะบอกเลย
ทั้งหมด ตายแล้ว มัดมัดตัวแน่นเลย
ใช่
น่าจะน่าจะโดนไหมเจ็ดร้อยเจ็ดสิบล้านโดน
น่าจะโดน
อันนี้คือฮัลลี่เบอรี่เองเขาก็ยังไม่พูดอะไร
ไหม
ค่ะ
ก็ต้องรอติดตามกันต่อ
อืม
อ่า
ไปจ้า
อ่านะคะติดตามกันต่อไปอะข่าวนี้นะคะมาถึงอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขวัญใจที่ฉันมากตั้งแต่เด็กเกวนสเตฟานี
ใคร อ่า
ชอบมากเธอสวยเธอเลิศ
ใช่เลิศขนาดนี้ไม่อยากจะเชื่อว่าเลิกกับสามีแล้วทำไม
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
หย่าแล้ว
เลิกกันนานแล้วตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแต่ว่าล่าสุดค่ะคุณเกวนเนี่ยเขาได้ออกปล่อยซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่มีชื่อเพลงว่า
โอ้ยตายแล้ว ค่ะ
Used to Love You
เคยรักเธอ
เออ Used to Love You
กันละครั้งหนึ่งฉันเคยรักเธอ
คือเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคือเธอปล่อยออกมาหลังจากที่เธอหย่ากับสามีว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ ใช่เธอหย่ากับสามีเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาก็ประมาณสองเดือนคนก็เลยเข้าไปสังเกตว่าเอ๊ะเนื้อหาเพลงนี้มันเป็นอะไรยังไงไปดูสั้นๆหน่อยไหม
อืม ค่ะ อ่าได้เลยค่ะ
But I used to love you, and I don't know why I cry, but I think it's 'cause I remember for the first time since I hated you, and that I used to love you. Oh, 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 oh. I used to love you. Oh, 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 oh. I used to love you. I don't know why I cry. I don't, I don't, I don't, I don't know why I used to love you. I don't, I don't, I
นี่ทั้งคู่เขารักกันมาถึง สิบสาม ปีเลยนะ
เดี๋ยวนะทั้ง
นานมากอ่ะ
เอ็มวี
อ่าฮะ
มีลูกสามคน
ใช่มีลูกสามคน
ทั้ง เอ็มวีมีแต่หน้าเกวนสเตฟานี
อ่าใช่จะเป็นการแสดงอารมณ์ไงคะทำให้เออแฟนคลับหรือว่าคนที่ดูแบบเอ้ยเพลงนี้มันคล้ายๆกับชีวิตเธอหรือเปล่าเพราะว่าท่อนฮุกของเพลงนี้นะคะเขาบอกไว้ว่า ท่อนฮุกฉันไม่รู้ว่าทำไมถึงร้องไห้แต่คิดว่าน่าจะเป็นเพราะฉันนึกถึงครั้งแรกที่ฉันเกลียดคุณในเวลาที่ฉันยังรักคุณอยู่
อืม โอ้ทั้งรักทั้งเกลียด
เป็นไง ใช่
ต้องเจอกุ้งตรงสิทธิ์หน่อยแล้วค่ะ
ใช่ไหม
พุ่งตรงสิเลยเหรอคะ เขาร้องเพลงอะไรบ้างคะเมื่อกี้
ทั้งรักทั้งเกลียด
ทั้งรัก
อ๋
ไงคะ
ทั้งเกลียดแต่ว่าใน เอ็ม วี เนี่ยสังเกตได้เลยนะคะว่าเหมือนเขาพยายามที่จะแข็งแรงเพราะว่ามีช็อตหนึ่ง
อ
อืม
กำลังจะร้องไห้และน้ำตากำลังจะไหลออกมาจากตาแต่ว่าฮึบแข็งแกร่งขึ้นมาซะงั้น
อืมต้องการจะบอกอะไร
เออสุดยอด
ดู
สักอย่างไหม
ต้องการจะบอกอะไรหรือเปล่า
เออก็คือว่า
ดูเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งยุคใหม่อย่างนั้น
ใช่
พี่ว่าเขา
นะคะ
แล้ว
คงต้องการจะบอกว่าถึงแม้จะได้เจอกับเรื่องหนักขนาดไหนพร้อมที่จะก้าวต่อและสู้ต่อไป
ค่ะ นี
ตบมือให้เกวนสเตฟานี
่
อืมนะคะเป็นกำลังใจให้เธอด้วยนะคะเอาละค่ะช่วงหน้านะคะ
สู้ๆนะครับ ค่ะ
ขอยิ้มนิดนึงเราจะได้เจอเด็กน้อยนะ
ค่ะ
จากภาพยนตร์เรื่อง Waterboy นะคะโอ้โหที่กำลังเป็นกระแสฮือฮากับงานแถลงข่าวเป็นอย่างมากเลยนะคะเดี๋ยวติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ
น้องคะขอทิชชู่ซับหน่อย
จิ๊บจิ๊บจิ๊บบันเทิงเทศกาลหนังเมืองคานส์มีการมอบรางวัล Palm Dog Award ให้กับนักแสดงที่เป็นสุนัขและสัตว์เลี้ยงยอดเยี่ยมในแต่ละปีซึ่งบ๊อบสุนัขจากเรื่อง The Lobster ได้รับรางวัลในปีล่าสุด